งวดที่แล้วออก 3228 ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลด้วยนะครับ ดูด้านบนนะครับ สูตรที่1นะครับ กลุ่มแรกเข้า2กับ3กลุ่มที่2เข้าเลข8นะครับ สูตรที่2เข้าเลข8นะครับ เลขโปรแกรมนะครับ ทางซ้ายเข้าเลข3นะครับ ทางขวาเข้าเลข2นะครับ ตรงกลางนะครับเข้าเลข8ก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะครับสำหรับผู้ที่ถูกรางวัลนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตศาสตร์ไทยบ้านนะครับ คลิปนี้เรากลับมาพบกับแนวทางลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 27 มิถุนายน 68 นะครับ เป็นแบบสูตรคำนวณนะครับ สูตรคำนวณจากสถิติสามารถมีเข้ามีหลุดได้นะครับ ผิดถูกว่าไปตามสูตร ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และก็อย่าลืมสนับสนุนสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับ เรามาคำนวณ 2 สูตรนี้กันต่อนะครับ แล้วก็เลขโปรแกรม และค่อยตัดสินใจจับชุดกันนะครับ ไปดูกันเลยครับ ก็ให้สังเกตลูกศรนะครับ สูตรที่1นะครับ ให้ใช้หลักร้อยนะครับ หลักร้อยก็คือเลข2นะครับ เราก็นำมาตั้งเลยนะครับ แล้วบวก1นะครับ เป็น3บวก1เป็น4บวก1เป็น5แล้วแยกเป็นกลุ่มที่2นะครับ พอได้5บวก3นะครับ ได้8บวก1ได้9บวก2นะครับ ก็ได้10เอาเฉพาะเลข0นะ กลุ่มที่1นะครับ2 3 4 5 กลุ่มที่2นะครับ8 9 0 ทีนี้ไปสูตรที่2สูตรที่2นะครับ ก็สังเกตลูกศรเหมือนเดิมนะครับ ใช้หลักแสน2ครั้งนะครับ นี่ครั้งที่2แล้วก็หลักหมื่น1ครั้งนะครับ หลักร้อย1ครั้ง นำมาตั้งเลยนะครับ1บวก1นะครับ แสนบวกแสน บวกหมื่นก็คือ6บวกร้อยก็คือ2นะครับ แล้วก็บวก1คงที่นะครับ เท่ากับนะครับ เลขคงที่สีแดงนะครับ บวกกันเลยนะครับ1บวก1ได้2นะครับ บวก6เป็น8นะครับบวก2ได้10ตกเลข0เอาใหม่นะครับก็เหลือ1อยู่ตัวเดียวนะครับก็นำมาตั้งเลยนะครับแล้วบวก1นะครับก็เป็น2ครับ ชนนะครับ ชนเลข2นะครับกับสูตรแรกนะครับ ก่อนจะจับชุดนะครับเราไปดูเลขโปรแกรมก่อนนะครับ มันมาซ้ายขวา2งวดติดแล้วนะครับ นี่คือเลขโปรแกรม เลขโปรแกรมมีทั้งหมด 30,000 กว่าสูตรนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ เดี๋ยวผมทำกรอบให้ก่อน ผมจะทำกรอบตรงกลางไว้นะครับ นี่ 6702อันนี้ ถ้าเป็นเลขรองเด้อให้จับซ้ายขวานะครับทางซ้าย918ทางขวา543งวดที่แล้วก็ จับไปกลับก็ได้32อยู่ งวดก่อนนู้นก็26นะครับ1กับ2ชนเลข1ชนเลข1อยู่ซ้ายมือของโปรแกรม ส่วนเลข2อยู่ตรงนี้ งวดที่แล้วสูตรที่2นะครับ งวดที่แล้วสูตรที่2ก็ได้89นะครับ89มันก็ชนเลข8อยู่ตรงนี้นะครับชนกับเลขโปรแกรม งวดนี้ชนเลข2เนาะ จับเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับซ้ายกับขวา เอา9ก่อน95 94 93โอ้ไม่แยกกันเลยเนาะนี่ แยกก่อน แล้วก็15 14 13แล้วก็อะไรอีก84 85ก่อน85 84 83ทีนี้เลขโปรแกรมซ้ายกับขวา โอ้มันชน89มันชน89 89เอาเลข2อยู่ตรงไหนเนาะทีนี้ ถ้าจับซ้ายขวา89 3 4 5ชน89เอา92ไปด้วยเนาะ92ไปด้วย แล้วก็82ไปด้วย82เอาแบบนี้เลย บางทีก็จับให้แม่นเนาะบางทีก็จับให้ไม่แม่น ก็ให้ทุกคนตัดสินใจกันเองนะครับ ให้เน้นเลขโปรแกรมเนาะเพราะว่ามันมาซ้ายขวานะครับให้เน้นจับซ้ายขวาทางซ้ายย้ำอีกทีนึงนะครับเลขโปรแกรมทางซ้าย918นะครับทางขวา345นะครับ แล้ว345ก็ชนกับสูตรที่1นะครับของกลุ่มแรก ส่วน89ก็ชนกับกลุ่มที่2นะครับ ของสูตรแรกนะครับ สูตรเลข2 1กับ2 1กับ2ก็เลือกยากเนาะ ก็เลยจับมาให้แบบนี้นะครับ หากจะตามผมก็นี่เลยนะครับ95 94 93 92 15 14 13แล้วก็84 85โอ้84ซ้ำกันเนาะ ไอ้ต้องเป็น83 84ซ้ำกัน85 84 83 82นะครับ นี่ทั้งหมดนะครับตรงกลับบนล่างหากจะตามผมนะครับผิดถูกคำด่าเด้อบางทีก็จับให้ผิดบางทีก็จับให้ถูกนะครับ ก็ให้ตัดสินใจกันเองนะครับสูตรก็แจกไปแล้วนะครับ เทคนิคการจับเทคนิคการชนก็บอกแล้วนะครับ ย้ำอีกทีนึงนะครับให้เน้นเลขโปรแกรมนะครับจับซ้ายขวาเอานะครับเลขทั้งหมด10ตัวก็ผมก็แบ่งกลุ่มให้แล้วนะครับแบ่งเป็น3กลุ่มนะครับ ตรงกลางอาจจะมาหลักพันก็ได้อาจจะมาหลักไหนก็ได้นะครับสักตัวหนึ่ง แต่ว่า2ตัวบนล่างก็ จับซ้ายขวาเอานะครับ ลองพิจารณากันดูนะครับไม่มีใครรู้จริงนะครับว่าเลขจะออกอะไรนะครับถ้าผมรู้ผมก็รวยไปนานแล้วนะครับก็แบ่งปันกันฟรีเนาะ ก็ได้แต่หวังว่าขอให้ทุกคนโชคดีนะครับมั่งมีเงินทองขอให้ทุกคนถูกรางวัลนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหากเพื่อนๆ FC ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ